สื่อข่าวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่สจทั้งสองท่านนะครับในเขตของอำเภอบางปะหันนะครับขอบคุณเรื่องของการดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกจากพี่ๆจิตอาสาทุกท่านครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.บางปะอินครับโดยการนำของท่านผู้กำกับการสภ.บางปะหันนะครับท่านพันตำรวจเอก
สักครู่นะคะรอด้านนอกเลยค่ะต่อแถวด้านนอกได้เลยนะคะ
ประดลสุพัฒนายิ่งวงศ์นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับจากมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์อำเภอบางปะหันนะครับที่มาเตรียม standby ช่วยเหลือนะครับผู้ที่มาเดินเที่ยวงานในค่ำคืนวันนี้
ครับ เดี๋ยวออกข้างนอกก่อนนะครับพี่เดี๋ยวให้นักร้องออกครับ
ขอบคุณผู้ประกอบการทุกๆร้านครับวิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำทับ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้นักร้อง
ขอความ
น้ำ
ออกก่อนนะครับ
กรุณาต่อแถวนะคะ ถอยหลังให้หน่อยค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านที่มาทำให้งานวันนี้ครบถ้วน
อ่าเดี๋ยวเถิบเดินถอยหลังเลยครับถอยหลังเลย ถอยหลังเลยครับถอย
ไปเลยค่ะ
สมบูรณ์
หลังเลยครับ
ไปเลยค่ะด้านหลังเลยค่ะ
และที่เบื้องหลัง ความสำเร็จความสนุกสนานบรรยากาศดีแบบนี้ต้องขอ
อ่าเดินหน้าถอยหลังไปเลยครับ ถอยหลังไปเลยครับเดี๋ยวให้นักร้องออกก่อนนะครับ
ถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ
ขอบคุณคุณส
แม่เดินถอยหลังไปก่อนนะคะถอยเลยค่ะถอยเลยค่ะ
มืออาชีพด้านการจัดงานอีเวนต์ระดับประเทศนะครับสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้ครับเราจะส่งมอบความสุขช่วงสุดท้ายนี้กับบทเพลง
หวาน ค่ะแม่เดี๋ยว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 แม่ถ่าย
สาวที่ สาว
แม่พี่
อย่าเพิ่งนี้ตรงกลาง
นะคะ ต่อแถวด้านหลังให้หนูหน่อยให้ยายหน่อย
ให้
ให้อ่านอ่านให้ยายหน่อยลูกยายอ่ะยายมายายมาให้ยายก่อน
ให้แม่ตุ๊กไปก่อน
ให้ยายให้แป๊บนึงให้ยายแป๊บนึง
ยายข้างหลังยายข้างหลัง เดี๋ยวอย่าบังยายนะคะ ให้ยายให้ให้ให้ยายเข้าก่อน
นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
คนไหนถ่ายรูปให้ยายคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะแป๊บนึงค่ะ
อ่าอ่าอย่าอย่าบังไรอันนะคะ
ใครมีไฟชอบมาก
อย่าอย่าบังไรอันนะคะ ถ่ายเห็นไหมคะ ถ่ายเห็นไหม
ค่ะเห็นค่ะ
อ่า
แป๊บนึงค่ะ
ขอให้น้องขึ้นรถหน่อยนะ ขอให้น้องขึ้นรถ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
อันแปะมือหน่อยแปะมือ
ให้ยายมาดีกว่าไรอันให้ยายมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขอทางนิดนึงครับ
ยายจ้าไป
ที่ไปเล่นในสวนละมุดที่บ้าน จำได้ จำได้
จำได้ไหมคะ
ได้จำได้
นี่นี่
สุดยอดนี่ลูกลูก ได้จำได้ จำได้เอาเอา ถ่ายรูปถ่ายรูป เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคไหมนี่ โอเคโอเคเอาถ่ายเอาแม่เอาแม่เอาแม่จ้องเร็ว
แม่ถ่าย
โอเค โอเค สุดยอด
โอ้ยน่ารักมากเลย ยายตามตลอด
ดูทุกวัน
จันทร์ถึงพฤหัสดูทุกวันเลย
โอเคก่อน โอเค โอเค ร่ำรวยร่ำรวย
โชคดีโชคดี
โอเคจ้าป้าป้า
แมวพี่แมว
ถ่ายไหม
แถวอยู่ด้านนู้นนะคะ แถวอยู่ด้านนู้นนะคะ
ได้ได้ได้ จับมือเลยจับมือ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะ โอเคจ้ะ
คุณพ่อรอสักครู่นะคะ มีคนรออยู่ อ่ะแถวอยู่ด้านนู้นนะคะ ขอโทษค่ะเขาต่อแถวกันอยู่ เชิญค่ะ คุณแม่เชิญค่ะ ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ ไวค่ะ ไวค่ะ ลูกเร็วลูกเร็วดูพี่อยู่ข้างบนจ้ะ เร็วๆค่ะ มาพี่ถ่ายให้ หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ เสร็จแล้วออกด้านหน้าเลย เสร็จแล้วออกด้านหน้าเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วออกด้านหน้า โอเค ค่ะ หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะถัดไปค่ะ ได้ค่ะพ่อแม่หนูไปถ่ายให้ค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ ถ่ายไม่ติดค่ะสักครู่นะคะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ อีกแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ น้องฟังแม่ๆหน่อยนะลูก ไปเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ ไว้ค่ะ ไว้นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เลยค่ะ มาค่ะหนูถ่ายให้ค่ะ เชิญค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ ออกด้านหน้าได้เลยค่ะ
ด้านหน้านะคะ น้องโชคดีนะป้ามาจากสระบุรี ดูตั้งแต่หนูประกวดเลย บอกลีโอกับน้องแก้มด้วย รักเขาอยู่
ได้เลย
ไปกับแม่แหม่มไปกับแม่แหม่ม
ด้านหน้าเลยได้นะคะเชิญด้านหน้านะคะ
โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ออกด้านหน้าค่ะออกด้านหน้าค่ะออกด้านหน้าเลย หนึ่งสองสามพร้อมยังคะหนึ่งสองสามค่ะขอบคุณค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ด้านหน้าเลยนะคะ ออกออก
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ บ๊ายบาย
อีกคนนึงจ้าอีกคนนึงนะคะ อ่าอีกคนนึงค่ะคนนึงค่ะ
นึกว่ายังหมูได้นะแต่ยังไม่ได้ ไม่ได้ไป
มาด้วยกันนะคะ แล้วนะปิดแค่ตรงนี้สามคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ผ่านแล้ว
เดินทางปลอดภัยครับ